สวัสดีครับ อยู่ในรายการ Immortal Channel นะฮะ ฮะ เออเออเอออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ฮะ ก็เออมาอีกแล้ว อันมาอีกแล้ว มันมันมา เออไว้นี่แหละสวยดิ โอเคฮะวันนี้อยู่ในเกม Akinator มันไม่ได้เป็นเกมอะเว็บ เหมือนว่าเราจะทายตัวละครไหมใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าอันนั้นให้นะฮะ อันนี้ผมมารู้จัก เกมนี้ก็จากแบงค์พี่แบงค์กาโมนะฮะ ใช่ไหม เขาชื่อแบงค์กาโมใช่ไหม พี่แบงค์กาโมใช่ฮะ พี่แบงค์กาโม วันนี้เราจะมาเอาเป็นตัว Naruto กัน นี่ Naruto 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 กันนะฮะ เขาผู้หญิงไหมไม่ใช่ฮะ เดียวเนี่ยเลลี่เอ็กซินี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ มึงต้องหาดีก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ฉันขอร้อง E X I S T exist มีชีวิต really exist มีชีวิตอยู่ไหม really หรือว่า ไม่มีชีวิตเลย R I L L Y really แปลว่าโดยแท้จริงมีชีวิตอยู่ไหม เอ้ย don't know อ่ะ มันจะหมายถึงยังไง have hair yes เรียวมีจริงไหม ไม่มีฮะ black hair ไม่ใช่ ถูกต้องเขาอ่าผมสีเหลือง Japanese animation ใช่ โอ้โห ชัดเจน From Naruto ใช่ Orange suit ใช่ Have son no อะไรอ่ะยุโรปยุโรป original no Live with mother อยู่กับแม่ไหมหรอ ไม่เคยเห็นนะ น่าจะไม่ น่าจะไม่นะฮะ Shelter a robot ไม่ Super fast Super naturally fast น่าจะใช่ Have dark hair ไม่ Have บอกไว้แล้วนี่ Have sister ไม่ Orange shirt Best football in history โอ้โห ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ไม่รู้จริงๆ Have a brother Don't know อีกแล้วอะ โอเค ไม่ใช่ ไม่รู้ Beautiful woman ไม่ Work in Bollywood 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 อินบริบูรณ์ไม่ What you shelter title the garment Messi ไม่ ไม่รู้ Is your character in the video game น่าจะใช่นะ เฮ้ย คิดแล้ว ถูกไหม เฮ้ย มันมีอะไรบังด้วยอ่ะ ถูกต้องนะ โอ้โห คือผมเนี่ยเป็นคนดู Naruto นะแต่ดูน้อยมาก โอ้โห เก่งมากอ่ะ ฮะ ผมอะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โหโคตรเก่งอ่ะ ใช่ฮะ อ่าฮะ อ้าว เข้าเลย เอาเข้าใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าตัวต่อไปเราจะเอาเป็น ตัวต่อไปเราเป็นอะไรดี นี่นี่ผมชอบดูเรื่องนี้มาก Conan เนี่ยชอบดูมาก มาก มากเลยทีเดียว อ่ามา female ใช่ผู้หญิงไหม ไม่ฮะ จะยูทูบเบอร์ ไม่ใช่ Really exist มาอีกแล้วแปลว่าอะไรนะ มีชีวิตอยู่ไหม ไม่รู้อันเนี้ย have hair เฮ้ย มีเนาะ ผมสีดำเนาะ โอเค จำไว้ก่อน เรียวมีจริงไหม ไม่ ไฟ ใช่ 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 ไม่ ไซยะไซยาไซยัน ไม่ใช่ เอา Naruto ไม่ใช่ Go to school ใช่ Have brother and sister เขามีพี่น้องไหมเหรอ ไม่มีนะ คนนั้นไม่มี ไม่มี อะไร อะไร อะไรแบบว่าอะไรนะ ลืม ไลฟ์ว่าอยู่ ชีวิต ชีวิต อ่ะ L I V E อะไร น่าไม่เขียนอย่างนี้เนี่ย อะไรเขียนอย่างนี้นะ A L I V E อะไรแปลว่าเต็มไปด้วยจำโนออกมา แม่เต็มด้วยยูสกัน เฮ้ย คนนั้นใช้ปืนไหม เอ้ยตรงนั้นเขาเรียกว่าปืนไหม ไม่รู้อ่ะ Shooter play in the member of Mafia นั่นโน มันจะรู้ไหมเนี่ย Detective Story โอ้โห มันมาแล้วแวร์การ์ดใช่ฮะ ติ๊บ ไม่ใช่ เออ อันนี้แบบว่าอะไรอ่ะอยากรู้มานานละ อะไรนะ ไอแลนดิกไม่ใช่ Policeman or a Detective ใช่ เฮ้ย ตอบเลยเหรอ โอ้โห ถูกครับ Conan อิโรกาวะ ใช่ไหม ใช่แหละ โห โคตรเก่งอะ Akinator น่าสำหรับ part หน้าใครอยากให้แบบว่า อ่ะ มาขึ้นหน้านี้แล้วกัน ใครอยากให้เล่นตัวอะไรนะ ก็เอาสองตัวก่อนสองตัว part ละสองตัว อยากให้เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มา ทางใต้คลิปเลยนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย